สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ วัวของคุณน้านงครับ จากสวน JK เกษตรฟาร์มครับ เรามาชมวัวงามๆครับ เป็น คุณแม่ทับทิมครับนี่ครับท้องแล้วครับ ตอนนี้ แล้วก็อยู่กับ เจ้า ศรรามครับ ทายาท SK 520ครับ ซึ่งเป็นวัวของน้านงครับ JK เกษตรฟาร์มครับวันนี้ กับช่วงบรรยากาศเย็นๆครับผมพามาเยี่ยมชมวัวสวยๆครับ สองตัวนี้ก็ มีราคาสูงครับ ช่วงบรรยากาศเย็นๆครับ นี่ครับการหยอกล้อเล่นกันครับ สนุกสนานครับผม พามาเยี่ยมชมครับผม เป็น แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่ดีครับสองตัวนี้ครับ ดูการหยอกล้อครับ สนใจเยี่ยมชมวัวสวยๆครับวัวแดงๆครับติดโบ๊ทครับ มาเยี่ยมชมกันได้ครับที่บ้านเขาดินใต้ครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมชมครับวันนี้ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ